สวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมากินลมชมวิวที่กลางทุ่งนานะคะ เราจะมองเห็นข้าวที่เขียวขจีเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าสภาพอากาศที่เชียงรายตอนนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีหมอกมีควันนะคะ เกิดจากการเผาป่าเผาไร่เผาสวนของฝีมือมนุษย์นั่นเองนะคะ การที่จะออกมาข้างนอกแบบนี้ เราจะต้องใส่แมสตั้งสองชั้นนะคะไม่งั้นเราก็จะมีอาการแสบหูแสบตาแสบจมูกและเป็นหวัดนะคะ ใครที่คิดจะมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ